สบายดีทุกคนสบายดีอ้าวพอดีอ่ามันน่าฟิลนอนแล้วเนาะเราก็
สบายดี สวยโอกาสกินแซ่บ
เอ อ
<laughs> วันนี้ได้เมนูอย่าง
อ่าเมนูที่อยากกินแต่อยู่อเมริกาเนาะแมงกะพรุนดอง แต่ว่าบ่ต้องบ่ต้องบอกหรอกว่าของไผเพราะว่าก็น่าจะฮู้แล้วแหละ
เห็นกล้องกันแล้วก็ฮู้แล้วเพราะว่าอุ้ยเอาไหม
โอ้ ใครเนี่ยแต่อาบน้ำมาแล้วพอดี
เออเสื้อเก่า
พอดีฮดเลย
หอมเลย
ฮดน้ำดองเลยเนาะปอก
ไอ้ที่ซุปเนี่ย
อาบไปเนาะบ่ทันเฮ็ดหยังซ้ำคลิป
ตื่นเต้นวินทองเลยอะดิ
อ่าตอนนี้ถ่ายประมาณสิบโมงกลางคืนเนาะ
แมน
เฮ้ย
เอา
อ่าเท่ๆเลยเท่ๆเลย
<laughs>
จะได้จักโตวะ
เขาเรียกว่าสามหาสี่ตัว
ราคา
จะจานนี้เลยวะ
ราคาราคาอยากสูงอยู่เนาะแต่ว่าเราอยากซิม
หรือว่าจานนี้บอก
จานก้มซะ
จานกลมดีกว่าเนาะเอาจานนี้ออกไปซะ
เออมันอ่าสูง
เอา เอามาลงมา
แต่น้ำมันสิหลายเลย
เออเอาเทลงหน่อยนะ
ว้าเอ้ยสามตัวสาม
จักโตวะ
สาม
หนึ่งสองสาม
เขาจะเอาอิงน้ำออกนี่ก่อนบ่วะ
เวนอิงอิงรถไอ้
เดี๋ยวน้ำมันสิล้นแล้วบ่แม่นเนาะ
ราคาแอบแพงอยู่เด้อตกใจ
แม่นๆแต่ว่าซิมให้เป็นนะให้ให้รู้รสชาติได้ซื่อก็โอเคเด้อ
น้ำลายแตก
แต่ซื้อซื้อมากินประจำตลอดนี่บ่ได้
บ่ได้
เอ้าตัวนี้มันคือสองตัววะ
เอ้ามันตัวใหญ่เดี๋ยวอันนี้มันโตกะ
เอาบ่
เออ
สิก็มีบ่
คือจังไหนแจ๊บ
น้ำน้ำดองเขาโอเค
อันนี้ของไทย
อืม
อยู่ลาวยังไม่เคยเห็น
แซ่บ
มีมีแจ่วที่เขาแถมมานำกับแมงกะพรุนนำอันหนึ่งเนาะเราสิลองชิมเบิ่งแจ่วซีฟู้ดกับแจ่วอ่า
น้ำมันเอาไว้ให้นะ
แบบไทยกับแบบลาวอ่ะ
เออแบบไทยกับแบบลาว
อุ้ยลูกตื่นว่ะ
เอาลูกตื่น
ไปเบิ่งกันไปเบิ่งกัน
โอ้ยเนาะลูกตื่นละเมื่อกี้ลูกตื่นเนาะแล่นไปเบิ่งลูกหน่อยหนึ่งโอ้ยผลลูกก็ได้มันจะแก้ยากขนาดนั้น
เขาจะว่ามันสิกรึบกรึบแมงกะพรุน
มีแซลมอนดองหน่อยหนึ่งนะว้าเดี๋ยวลองชิมมันก่อนชิมแจ่วทางสูตรไทยกันดูที่แถมมาเนาะอืมสมปีดเลย
ส่งปีเลยว่ะ
ลองสูตรลาวดูบัดนี้
ก็แซ่บอยู่นะแต่ส้มจัด
อืม
มักสุดอ่ะ
ผสมกันบ่วะ สูตรลาวอยากคนติดหวานๆหนึ่ง เอาง่ายๆเอาผส
ใส่กันเลยก็ใช่
เอาผสมเลยจ้ะ จบ
แต่ถ้าอยากได้นัว
นี่ ใส่โซฟานัวได้อาจารย์จะพูดเราสามารถใส่โซฟานัวแต่นี้มันอยากจางๆหน่อยหนึ่ง
แม่น
เอาใส่โซฟานัวหน่อยหนึ่งก็ได้เนาะเพื่อมันสู้รสนะทุกคน
บ่ต้องย่านมันสิเค็มโดด
แม่นใส่ประมาณสามบวงหนึ่งก็ได้เพราะว่าเขาใส่น้ำปลามาแล้ว นี่ก็กลายเป็น โอ้ยน้ำลายแตกตัวนี้ น้ำลายแตกแล้ว
กินเถอะ
อืม เอาจะบ่จงอะไรเนาะแต่กล่องบ่ได้กินด้วยกันนะ
คนกินเบิร์ดอีกโหดโพด
อืมพอดี
อืม
แซ่บเลยใส่โซฟานัวนะ โอเคเขามีหัวกระสุนบักลายเนี่ยเขามีอันไหน
โฮ้ย ถือว่าหลายเด้
ยิงน้ำมันออกก่อนน้ำลายผม
เขาจะต้องตั้งมันจะเสีย นี่
นั่นวะ
แต่ตั้งมาได้หรอกถือว่า
นี่บอกว่ากระสุนเป็นสิวะ
มันไปฮิตมาได้ใส่เนาะให้ไปให้เป็นคนเริ่มฮิตเนาะ
นี่หัวกระสุนเป็นสีตรงนี้
ใช่มันต้องอยู่ซีแต่มันตั้งมาได้เพราะว่ามันโด่งมาเดี๋ยวมันอัดมา
เออโอเคเอาลองชิมก่อนมะ
อย่ามัน
เอาชิมลองชิมแบบ แบบบริษัทน้ำจิ้มก่อนนะ
เอาไอไอซิมก่อน
น้ำลายแตก
แต่คิดว่าน้ำน้ำดองมันน่าจะแซ่บนี่
ชิมไหม อืม
ตัวใหญ่ดีกว่า ก็ได้คนละตัวเลย <laughs> พอดีเลย
บวกเข้มเนาะแปลว่าเขาน่าจะเฮ็ดดีละ เพราะว่าถ้าเขาซื้อมาแบบ ซื้อมาแบบลองเฮ็ดเองอะนะก็สิใช้เวลาเป็นสองคืนสามสี่อันนี้แต่นี่พอดีเด้อบวกเข้ม เราก็กึดกึดกึด
กรอบแฮง อืม เดี๋ยวลองชิมตัวที่ว่าไม่ได้ดองเนาะ
อืม
ว่าจะเป็นอะไร แต่เรารู้สึกว่าดีอะไรที่เราซื้อตัวดองมา <laughs> จงไม่ได้คาดหวัง
อืมที่ว่าแซ่บเนาะน้ำดองมาแซ่บ
แซ่บเลย
แซ่บแล้วก็ลองกินกับแจ่วเบิ่งบัดนี้ อืม แจ่วมีโซบะนัวหยอดใส่น้ำ
อืมอยู่กับยองก็แซ่บเลย
อืม ใส่โซบะนัวหยอดใส่น้ำโอ้ยแซ่บเลย อืม
อืม แซ่บ ยังให้แบบชุ่มมือเลย
นี่ผัดเชื้อตา จับตาดมเถอะ อืม
กินใส่กับเจียวพอดีแซ่บเลย
เรื่องเรื่องกิน แบบสมมุติมีกินอย่างรสชาติก็
เป็นน้ำดองไปแล้ว
ก็ อืมมีแต่มีแต่กินน้ำดอง แต่กินไปมันยังมีมันจะมีความ ข้าวของแมงกะพรุนนิด แต่ว่า จักมันคืออิหยังวะคือเอ็นคือคือเอ็นไก่คืออิหยังไงใช่มันมันมันกรอบแห้งมันกรุบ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 
ข้อเอ็นไก่ปะ
อืมตัวตัวนี้อ่ะตัวนี้ให้ให้ตัวนี้ให้แจ็คเนาะ เดี๋ยวไอ้ไอ้กินตัวนี้เด้อ เดี๋ยวเครื่องกันกับมิน ผู้ดีกิน
อุ้ยของไม่ตัวนี้ยังบ่เบิดซ้ำเนี่ย
ไม่หรอโอ้ตัวนี้เลย เอา เอา โอ
อื้ ม
อีปอยแม่งก็ทุถ้าตัวใหญ่เถอะวะ อ่า
เจียวแซ่บก็คือแบบแซ่บทุกอย่างเลยเนี่ย
ว่าเจียวนี่
เจียวแบบ
เจอสูตรผสมของเรา
นัวค่ะ
ใส่โซนัวเข้าไปปั๊บป้าคักเลยหยอดโซนัวใส่หน่อยหนึงซื่อๆนะชูรสได้ดีเลยนะ
อืม
นี่ราดลงไปเลยตัวนี้บ่ต้องย่านเข้มนะ พอเจียวเขาเฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดขายเขาเฮ็ดแบบ
อืม
ติดจางนิดๆเขาบ่ได้เฮ็ดเข้มข้นนะผู้ดีมาใส่โซนัวโอ้นี่
แซ่บแซ่บ สมเพราะว่ามันแพงเนาะ
ว่า มันแต่มันตัวใหญ่ดีเด้ตัวตัวเขาซื้อมาเนี่ย
ผมไม่ยังบ่ลงเครื่องหนึ่งครับ
ว่ากินสองตัวคนเดียวเลย อืม
เขาได้หอยแครงดองมานำ บ่เคยกินคือกัน
กินกับแซลมอนก็ได้แล้วเนี่ย แซลมอนดอง ขี่ไม่ทูวัฒนะปานใดเว้ย อืม เอ้ยบ่ทันเบิดดอกคนนี้ยังจงไว้อยู่
พอมากรอบนะยำจนแบบไม่ได้ยินเสียงอย่างเวลายำ
อืม แซลมอนกับ กะเอาเว้ย ว้า คักแต่ว่า ดูว่าโอเคเนาะแต่ว่าเป็นประสบการณ์
เสียซ้ำแบบ <laughs>
แต่ว่าบ่ต้องซื้อมาอีกเด้อ
เราซื้อสองกล่องนี่เป็นล้าน
อืม
อืม
ฮอดบ่
เพราะอะไรเนาะล้านสอง
อย่าอะไรเป็นเงินกีบที่
เงินบาทกับพันกว่า
ตืมใส่อีกน้อยหนึ่งตืมใส่อีกสามแสนเนี่ยได้แบบตัวหนึ่งนะ อืม
คักแฮง กินคำใหญ่ส่วนสียำเบิดต้องได้ค่อยๆกิน
แนะนำผู้ใดที่อยากกินอยากลองไปเอาตัวดองเลย โอเคราคาอยากสูงอยู่แต่ก็คุ้มแซ่บ บ่เค็มอีก
บ่ได้เฮ็ดเองแบบ
อืม
บ่ผิดหวังอะนะคันเฮ็ดเองบางทีเราอาจจะเฮ็ดบ่ถูก
แม่นแม่นแม่นคันเอามาเฮ็ดยามมันเค็มมันสิถิ่มซื่อๆเนาะ มันค่อยไม่ดีอ่ะคือแบบโอเค บ่เค็ม
เมื่อเห็นคลิปใน TikTok คนคนร้องกินอะนะ
อืม
อืมแซ่บเบื้องหลังใครเนี่ย มันเค็ม
ในบุค่ายอันนี้แซ่บอันนี้แซ่บเพราะว่า แนะนำแบบให้ลองซิมให้กินให้ฮู้ให้ได้รู้จักว่าเออเราได้กินซื่อๆแล้วก็ มันเป็นแบบเมนูกินดินได้กว่ากินกับข้าวบ่ได้
พอราคามันแอบสูงแฮง
อืม
หรือว่าย้อนอยู่ลาวอะวะ
เงินดีดเงินนำเนี่ยเดี๋ยวเงินก็ขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้ อืม มันเข้าพายไก่ใส่หรอวะ อืม
กรอบแบบ สุดยอดกรอบ
โอเคแล้ว
ฟิวตื่นไหมฟิว ฟิวตื่นไหม
แบบแล้ว
ฟิวบ่ตื่น
ฟิวเอ้ยตื่นไหม
เบิ่ง ลองหอยแครง
ละ
หอยแครงอ่า ดองดู
น่าเจ็บท้อง
เบิ่งเนื้อเป็นไงบ้าง
อู้
โอ้
เสียงมันก็จะแบบลวกลวกหน่อยแฮงเนาะ
เออเหี่ยวแล้วตัวนี้เลย
ฟ้ายังเป็นเลือดอยู่
อืม
เป็นไง กินทำได้อยู่ดิ
บ่บ่
เนาะ
จานนี้เย็บกล่องบ่กินเนาะ
กินแซลมอนดีกว่า
อืม แซลมอนต้องพันกับนี่ สองตัวนี้ให้แจ็คกับโทนี่เนาะ ช่วยกินเบิดบ่ได้เลย
เดี๋ยวคนนี้หลบไฟเขาเทียบเลย
อืม <coughs> เอาคลิปนี้บ่มีหยังหลายมาลองชิมแมงกะพรุนกับโซฟานัวเบิ่งเนาะถือว่าเข้ากันได้ดี เกี่ยวหยังกับโซฟานัววะใส่กันเข้าเฉย
แจ่วเด้ เขาแจ่วบ่แซ่บก็กินบ่แซ่บเลยแหละ
โอ้
อยากลองซิมหอยแครงมันจะประกาศ
เขาลวกแล้วก็เขาลอง ลองกินเนาะ มันจะเจ็บท้องคือเจ็บท้องครับ
ดีตัวฟิวบ่ได้ขี่สองมือแล้ว เออตัวนี้เบิดละ
เดี๋ยว สองตัวนี่ให้แจ็ค ซิมแล้วก็ให้โทนี่กินต่อเนาะ
ไอ้โทนี่กูมักตี้ เราแพ้
โอ้โห
กินบ่ได้แท้
เลย โทนี่บุกินว่ะกินได้ซะ เจอกันที่หน้าทุกคนซื้อมาให้ลองเบิ่งเออซื้อมาลองซิมเบิ่งแล้วก็ ถือว่าแซ่บถือว่าโอเคได้กินแล้วได้กินแต่ตอนที่อยู่อยู่ตอนเมกอยู่เมกาบ่แหละอยากเห็นเขาถ่ายลงแบบโอ้ลองลองซิมจักบาทหนึ่ง
นี่เมกาบ่มีว่ะ
มันมีอยู่มันอาจจะเป็นแมงกะพรุนอีกแบบหนึ่งที่บอกมันบ่แม่นแมงกะพรุนจริงหัวกระสุนหรือเปล่า
บ่แม่นเออหัวกระสุน
ไปเจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบายโอเพชร
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย